ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับพรรคภูมิใจไทย คือหาเสียงเรื่องนโยบาย หาเสียงเรื่องจะทำงานจะแก้ปัญหาแม้ว่าจะท่องแต่คนละครึ่งคนละครึ่งก็เรื่องของท่านว่าไปเถอะผมก็ไม่ได้มีปัญหา แต่หลังๆเนี่ย หนักข้อแล้วครับ นี่เมื่อวานได้ข่าวพูดกันถึงขนาดว่าให้ประชาชนเนี่ยเลือกระหว่างพรรครักชาติกับพรรคที่ไม่รักชาติ ทีแรกผมหมายถึงแกหาเสียงให้พรรคที่ผลัดกันเต้นเกาหลังนะครับ นึกว่าหมายถึงพรรคนั้นไม่ใช่ แต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคภูมิใจไทยไปตั้งสมมุติฐาน แล้วเสนอความคิดต่อประชาชนว่ามันมีพรรคการเมืองที่รักชาติ กับพรรคการเมืองที่ไม่รักชาติแล้วให้ประชาชนเลือกเอาพี่น้องครับผมไม่ทราบ ว่าพรรคภูมิใจไทยหมายถึงใครพรรคไหน แต่ต่อให้หมายถึงใครพรรคไหนก็ตามนะครับบ้านเมืองนี้ถ้าเราเป็นนักการเมืองเป็นพรรคการเมือง เราปล่อยให้หาเสียงกันอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ มันจะมีที่ไหนไปกล่าวหาว่าพรรคการเมืองไหนเกลียดชาติ ผมเนี่ยเป็นคนเสื้อแดงและเป็นทั้งชีวิตเป็นไม่เปลี่ยนนะครับ ถูกขังก็ไม่เข็ดไม่หลาบคนถามว่าทำไมมึงไม่ออกจากพรรคเสื้อเพื่อไทยสักทีขนาดทักษิณเขายังเอาไปขัง ขนาดเป็นนายกเขายังปลดปีละคนขนาดพรรคพวกที่สู้มาด้วยกันออกไปแล้วหลายคนทำไมมึงยังไม่ไปก็ผมเป็นคนเสื้อแดงผมสู้ที่นี่ผมเกิดที่นี่โตที่นี่ แล้วพรรคกำลังลำบากผมจะเดินหนีเขาไปได้ยังไง เดินหนีไปอาโรดเตะไต พี่น้องครับ ผมก็อยู่ของผมแบบนี้แหละ ให้มันรู้ไปสิครับ ว่าบนเวทีการเมืองไอ้คนที่มันยืนอยู่แบบนี้ยืนไม่เปลี่ยนยืนไม่ไปไหนมันจะมีที่ยืนกับเขาบ้างไม่ได้ แต่ว่าต่อให้เป็นอย่างนั้นนะ แล้วมีกลุ่มที่ใส่เสื้อคนละสีกับผมอ้าวสมัยก่อนเขาบอกว่าเสื้อสีแดงกับเสื้อสีเหลืองเป็นฝ่ายตรงข้ามกันอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอีกยุคหนึ่งมีกลุ่มคนที่ออกมาเป่านกหวีดคิดไม่เหมือนกันกับผม แต่ผมไม่เคยเชื่อว่าคนพวกนั้นเกลียดชาตินะครับ ความเชื่อของผมก็คือคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองออกมาคนที่เป่านกหวีดออกมาก็เป็นคนที่หวังดีกับชาติบ้านเมืองเหมือนกัน อยากให้ประเทศมันดีกว่านี้แต่เราคิดไม่เหมือนกันไง เรามองทิศทางของบ้านเมืองไม่เหมือนกันเราก็เลยออกมาสู้กันบนท้องถนน แต่ถึงขั้นว่าพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรครัฐบาลไปกล่าวหาว่ามีพรรคไหนเกลียดชาติ แล้วก็ไปกล่าวอ้างว่าพรรคอื่นหรือพรรคตนรักชาติ ผมว่าวิธีคิดแบบนี้ เอามาใช้ในสนามเลือกตั้งไม่ได้ ท่านนายกอนุทิน ท่านดูแลกันหน่อยครับ เหลืออีกสิบวันแล้ว ผมว่าหาเสียงตามหลักตามเกณฑ์เนี่ยดีกว่า แล้วประธานโทษนะครับด้วยความเคารพ เวลาพวกท่านรักชาติท่านก็รักกันแปลกๆนะครับ ท่านรักชาติแล้วท่านเอาชาติไปครอบครองหรือยังไงท่านรักชาติโดยที่ดินเขากระโดงตั้งแต่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกท่านเอาไปไว้ของตัวเองนี่รักชาติแบบท่านหรือเปล่า ท่านรักชาติโดยที่วุฒิสภา สภาสูงเป็นสภาที่เอาไว้ตรวจสอบคานอำนาจกับสภาล่าง ท่านรักชาติกันโดยโดนคดีหัวสว เอาสวเอาวุฒิสภาเป็นของตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่า ต่อให้ท่านโดนคดีเหล่านั้นนะครับ ต่อให้มีเรื่องเขากระโดง ต่อให้มีเรื่องหัวสวผมก็ไม่มีทางกล่าวหาว่าท่านเกลียดชาติ เพราะเรื่องนี้ เอามาสร้างคะแนนนิยม เอามาหาเศษหาเลย หรือเอามากล่าวหาทางการเมืองไม่ถูกเรื่องครับผมไม่เห็นด้วย พี่น้องที่เคารพ คนก็ถามผมอีกณัฐวุฒิ ตอนนี้เรื่องประกันสังคมนี่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ พรรคเพื่อไทยจะไม่หือไม่อือเลยหรือยังไง ไม่ใช่ครับเราเห็นปัญหานี้เหมือนกัน แล้วเราพยายามแก้ปัญหา พี่น้อง สองปีที่ผ่านมาในการเป็นรัฐบาลของเพื่อไทย เพื่อไทยไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน พี่น้องก็ถามอีกแล้วใครกำกับดูแลพรรคไหนไม่รู้จะบังเอิญยังไงพี่น้องครับก็ต้องพูดความจริงพรรคภูมิใจไทย ท่านดูแลอยู่ ก็ไม่ได้กล่าวหาอีกนะครับว่าท่านทำเสียหายผมแฟร์ครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นมาบนเวทีแล้วนึกจะกล่าวหาใครง่ายๆผมไม่ทำ แต่ พอมันมีปัญหา ตึกสตงถล่ม พรรคเพื่อไทยก็รีบเข้าไปแก้ไม่ได้ดูดาย ขณะนี้บริษัทผู้รับเหมาผู้เกี่ยวข้องยังอยู่ในเรือนจำไม่ได้ออกนะครับกรณีตึกสตงถล่มก็ดำเนินการในยุครัฐบาลเพื่อไทย เอาทีนี้เรื่องประกันสังคมมันมีอีกตึกหนึ่งเขาเรียกตึกสกายนาย เกิดเหตุตรวจสอบกัน ว่าตึกสกายนายมันซื้อเกินกว่าราคาจริงไปมาก ใครรู้ก็ตามมันรับไม่ได้ เกิดเป็นปัญหาขึ้นมา เวลานั้นเนี่ย ปลัดกระทรวงแรงงานท่านเคยเป็นอดีตเลขาธิการประกันสังคม ช่วงที่เซ็นสัญญาซื้อขายกันนั่นแหละครับ แล้วจากเลขาประกันสังคมท่านก็มาเป็นปลัดพอมาเป็นปลัดท่านเป็นประธานบอร์ดโดยตำแหน่งเข้าไปอีก ในช่วงเวลาที่มีการปรับครม.พรรคภูมิใจไทยออก พรรคเพื่อไทยก็เลยกำกับดูแลกระทรวงแรงงานในช่วงเวลาสองเดือนนั่นนะครับ รัฐมนตรีแรงงานของพรรคเพื่อไทยพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ เข้าไปปั๊บ ก็ดำเนินการย้ายปลัดกระทรวงแรงงาน คนที่สังคมตั้งคำถามและกังขาในการทำหน้าที่ ย้ายครับ แล้วมีการตั้งกรรมการสอบ แต่ยังไม่ทันได้เกิดผลสรุปจากการสอบเพราะเวลาอยู่ได้น้อย หลังจากย้ายปลัดกระทรวงแรงงานได้ไม่นานครับศาลรัฐธรรมนูญปลดนายกยิ่งลักษณ์ก็เท่ากับย้ายรัฐมนตรีออก เพราะรัฐบาลล้ม พอรัฐบาลล้มก็เกิดรัฐบาล เอ็ม โอ เอ สีส้มยกมือให้สีน้ำเงิน มาเป็นรัฐบาล กระทรวงแรงงานก็เลยกลับเข้าไปอยู่ในการกำกับดูแลของรัฐบาลปัจจุบันอีกครั้ง ดังนั้น พรรคเพื่อไทยไม่ได้เพิกเฉย ไม่ได้นิ่งดูดายต่อเรื่องนี้ ทำครับ ถามว่าแล้วถ้าคนอื่นทำพรรคการเมืองอื่นทำจะเป็นยังไงก็ดีสิครับช่วยกันทำ อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชน อะไรที่จะกระทบ กับพี่น้องที่จะต้องส่งเบี้ยประกันสังคม และมันมีความไม่ชอบมาพากลกลิ่นไม่ดี ใครช่วยกันตรวจสอบเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับไม่ได้ว่าไม่ได้วิจารณ์เพียงแต่อธิบาย ว่าวันเวลาที่พรรคเพื่อไทยเข้าไปบริหารเราก็ลงดาบทันทีไม่ชักช้าเพียงแต่เวลาในการเข้าไปจัดการมีน้อย เมื่อเช้าเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็เลยแถลงข่าว ว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะมีการดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับปัญหาประกันสังคม ที่ต้องเล่าเพราะว่าเรื่องมันร้อน พอเรื่องมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์ เอาคนละอย่างแล้วนะครับ เรื่องมันร้อนเนี่ย ก็เลยต้องบอกให้พี่น้องได้รับทราบได้เข้าใจ แล้วก็ไม่มีประเด็นขัดข้องนะครับท่านไหนจะตรวจสอบเรื่องประกันสังคมกันต่อท่านก็ว่ากันท่านไปแต่เพื่อไทยบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะทำอะไรบ้างแถลงไปแล้ว แล้วก็จะเดินหน้านำเสนอนโยบายเพื่อการแก้ปัญหาต่อไป พี่น้องที่เคารพครับ การเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึงมันจึงสำคัญ แน่นอนนะผมไม่เห็นด้วย ว่าจะให้พี่น้องเลือกระหว่างพรรคที่รักชาติกับพรรคที่เกลียดชาติเพราะผมไม่สนับสนุนให้พรรคการเมืองหาเสียงกันด้วยวาทกรรมเช่นนี้ และแม้ว่าเรื่องประกันสังคมจะเป็นเรื่องสำคัญต้องแก้ไขโดยด่วนอันนี้ถูก แต่การพิจารณาเลือกคราวนี้มันต้องพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีครับ และผมก็ต้องยืนยัน ว่าถ้าพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยคุณสมบัติไม่เป็นสองรองใคร ศาสตราจารย์ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์พรรคเพื่อไทย คนนี้คนเดียวเท่านั้นครับเป็นคำตอบสุดท้ายถ้าเพื่อไทยได้ที่หนึ่งเพื่อไทยตั้งรัฐบาลนโยบายของพรรคเพื่อไทยจะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนเดียวยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ไม่มีคนอื่น